วันนี้เสร็จแล้วเด้อวันนี้เด้อไปเด้อเสร็จแล้วก็ไปเนาะพี่น้องเนาะก็ไปเนาะสอนรถแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปเด้อพี่น้องไปเด้อก็มาก็มาพอตัวก็มาตัวมาไปเด้อพี่น้องอันนี้พี่น้องเสียตัวมามาเด้อพี่น้องเด้อไปเป็นโลเด้อไปสอโลอยู่ปูอยู่ปางพุ่นเด้อไปสอโลเด้อวันนี้เด้อพี่น้องเอ้ยไปสอโลมันไปขึ้นนี่นี่เนาะวันนี้เนาะทางลำบากมันเนาะไปเนาะไปสอโลเนาะทำหยับตื้อพุ่นเนาะฝนตกมันไปยาเนาะทางนี้เนาะเออมาเด้อสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีทุกคนเด้อสบายดีพี่น้องมันกันน้ำใสเด้อมันสอนลบเนาะมันสอนลบมันไทยยันในยันนบเนาะนี่มันใส่ตัวไม้เนาะเปียเนาะนี่เนาะเปียตัวไม้เนาะบรรยากาศดีๆเด้มื้อนี้นะบ่แม่นอยู่หาเนาะมันแปลอยู่ป่าเนาะเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อหั่นน่ะอยู่ใต้หั่นน่ะมีมันต้นเนาะกันอยู่พูนเนาะหามีอ้อยเนาะมียางพาราเนาะบรรยากาศดีดีเนาะอยู่นี่เนาะอยู่พี่เนาะนี่เห็นบ่เนาะนี่เปียยันในยันนอเนาะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแต่แปลนอยู่ห้าเนาะมันแปลนอยู่ภูอยู่ป่ามันก็ได้แปลนเนาะอ่ามีคนบ่แม่นแต่มันหาห้าเนาะบางเทื่อไปช่วยไปให้มันอ่ายาโลเพชรเนาะยาปดมันก็ได้ไปสอนอยู่ปูอยู่ป่าคือเก่าเนาะนี่เบิ่งไหม นี่เก็บใส่เนาะวันนี้เนาะ ลาวใส่เนาะวันนี้เนาะ เพื่อแม่นต้องใส่เป็นโรเดอร์พี่น้องเด้อใครสนใจมาเด้อ แต่อยู่หาเนาะอยู่ใส่ก็แปลเนาะ หามีคนสนใจก็มันใส่หาเนาะโลเพนอยู่ ท่าเนาะอยู่ป่าเนาะ คันไปคือเก่าเนาะ อุปกรณ์เนาะในเนาะ มันได้ใส่ยันให้เนาะมันในนานเนาะ ใส่ยันให้ ใส่ยันให้ใส่เลยเขาสู้เนาะเอาเขาสู้มาเนาะอยู่ปูอยู่ป่าเนาะบ่มีไฟเนาะบ่มี บ่มีไฟฟ้าเนาะ อืม นี่ก็สู้ได้คือเก่าเนาะสู้ได้ประมาณสิบโลเนาะ ตีเกใส่เนาะนี่เนาะ นี่เสร็จแล้วสู้ใส่เนาะวันนี้เนาะ ซุบซุบซุบวันนี้นะเข้าเลย เบิ้ลสามร้อยสิบแปดเนาะ ยี่ห้อดีคือกันเด้อ ซุบเต็มๆเลย เขาเก็บโต้แล้วเนาะวันนี้เนาะแปดโลแล้วเนาะ โอเคได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเข้าได้แล้วได้แล้ววันนี้ประกอบเนาะวันนี้นะเนาะประกอบเลยเนาะใส่ผ้าปมเบนเนาะบัดนี้เนาะเนาะโอเคสุดยอดมันเนาะใส่เป็นสองลบสุดยอดมันเนาะ Honda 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 เนอะพี่น้องเนอะใบคิวคิวเนอะบรรยากาศเย็นเย็นอากาศก็ดีดีเนาะใส่ก็โซโลเกตว่าเนาะบัดนี้เนาะโอเคได้แล้วอืมได้แล้วสุดนี้ใส่เก็ตให้.